พากัน ฟ้าวเข้าสู่โหมดปกติ เข้าสู่ปัจจุบัน เร็วๆเฮ็ดอิหยังอย่าเสื่องช้าซักช้า ซุมหนึ่งก็ยังอยากแถมอยากต่อมีการขาดเรียนเติมไปอีก บ่ทันได้รู้จักตัวตนเจ้าของอยู่ อันนี้มันก็สำคัญคือการระลึกรู้นี่ละการรู้ตัวนี่ละ ว่าเจ้าของเป็นอิหยังอยู่เนี่ย แต่ละมื้อนี่ส่วนมากคนบ่รู้ตัวเอง บ่รู้ตัวบ่รู้จักบ่เห็นตัวเองบ่รู้ตัวเอง บ่รู้จักตัวเอง หลงตัวเอง นี่แหละหลงตัวเอง บ่รู้จักกัน ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนี่แหละ อันเดียวกันนี่แหละเนี่ย แต่เป็นไผเป็นไผยืนเบิ่งเจ้าของอยู่ในกระจกก็บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นไผ ยามมื้อเช้าส่องกระจกซุมื้อ บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นไผ คันรู้จักว่าเจ้าของเป็นไผมันสิเฮ็ดอิหยังมันสิเป็นจั่งใดมันสิไปจั่งใดเนี่ยมันสิบ่เป็นจั่งซี้ มันก็สิแอ็คทีฟเจ้าของมันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้พัฒนาตัวตนเจ้าของขึ้น อันนี้ บ่ทันรู้จักเจ้าของ รู้จักตั้งแต่หน้ารู้จักตั้งแต่ แนวนั้นแนวนี้ หากบ่รู้จักกันนี่แหละ สมพอมาเข้ามาแต่งเพลงเปลี่ยนหยังวะ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ เธออยู่ในกระจกก็จักแม่นไผฉันยืนเบิ่งอยู่นี่ก็จักแม่นผู้ใด ต่างคนต่างบ่รู้จักกัน หลงเจ้าของ หลง นี่เอิ้นว่าหลง มันก็เลยบ่มีทิศทางบ่มีหยัง คันคนรู้จัก ซะแท้รู้จักเจ้าของรู้จักตัวตนเจ้าของว่ามันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ มันสินั่นสินี่มันก็ต้อง ฮักเจ้าของหลายกว่านี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่รู้จักกันจักแม่นไผเป็นไผ อยู่ใกล้ๆกันนอนนำกันก็บ่รู้จักกัน นอนก็สักแต่ว่านอนกินก็สักแต่ว่ากิน มาโรงเรียนก็สักแต่ว่ามาโรงเรียนซื่อๆ เล่นไปมื้อๆหนึ่ง อันนี้บ่เป็นการพัฒนาเลย บ่มีสติ บ่ระลึกรู้บ่ตระหนัก ขาดความตระหนักขาดความใส่ใจ หลายแนว ส่วนมากก็หายากอยู่ดอกผู้สิเฮ็ดเป็นผู้สิหาเป็น มีแต่หลงเจ้าของไป ตัวเจ้าของ ตัวผู้อื่นได้ผ่านตัวเจ้าของแล้วก็ไปตัวผู้อื่น ตัวจังสั้นตัวจังซี่เขาเจ้า ลวงโลกไปก็มี ตัวหน่อย ก็ว่าตัวผู้อื่น ตัวหลายก็ลวงโลก เขาว่าลวงโลก สิ่งลวง นี่ก็เป็นไปเริ่มไปแต่เฮาพี่ละ ตัวเจ้าของว่าบ่ทุกข์บ่ยากบ่ลำบากบ่ อยู่สบาย เป็นคนบ่ทุกข์บ่ยากเป็นคนห่างคนมีเศรษฐีใหญ่ ตัวเจ้าของแย่งเบิ่งแว่นน่ะโอ้ยว่ามันสิคักล่ะ ไปทางใดนี่ไปพ้อผู้สาวสิเอามาเลี้ยงไว้จัก3คนพุ่นว่ะ แต่บางเขาสิกินก็บ่มีคันแม่บ่เลี้ยงไว้มันตาย อันนี้ก็ตัวเจ้าของ คิดได้ก็สิไปตัวผู้อื่น ผู้หญิงก็ตัวเจ้าของ พ่อเจ้าของก็คือจัง ผู้สิใครแน่หน้าตาดีเติบเพิ่นว่า ได้ผู้บ่าวมานี่มันสิมาเลี้ยงจังซั่นสิก็ตัวเจ้าของอีกแต่ผู้บ่าวก็หากินบ่ทันได้อยู่จักสิมันหาหยังมาเลี้ยงสู่กิน ไปกรีดยางแต่ละมื้อก็ยังยากก็ย้อนว่าสิได้มาเลี้ยงสู่ บ่บอกเจ้าของนั้นมีแต่ตัวไปเรื่อย มันอันตรายกว่าตัวผู้อื่นบุญได้เดี๋ยวตัวเจ้าของนี่หลงไปเรื่อย คือสิดีเนาะบ้านนี่ คันได้ผู้นั้นผู้นี้คือสิดีจังซั่นจังซี่ มีแต่ตัวเจ้าของอยู่เรื่อยๆมีแต่ความลวงเจ้าของคำลวง เฮา ห่างเหินจากความจริงเฮาห่างเหินจากการพิจารณาลงไปอีกลองคิดอีกมุมกลับเบิ่ง เฮาเป็นไผเดี๋ยวนี้ว่าซั่นอยู่ในสถานะใดเป็นจังใดนี่ลองเบิ่งความจริงเบิ่ง หันเข้ามาสู่ปัจจุบันเบิ่ง ยืนอยู่นี่เป็นผู้ใดเบิ่งแว่นอยู่นี่เป็นผู้ใดผู้อยู่ในแว่นนี่เป็นไผ แง่งแว่นเบิ่งกับเบิ่ง ให้มันรู้จักฉันรู้จักเธอเนี่ยว่าไงมันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเลยวันนี้ มันก็รู้จักกันเจ้าของก็รู้จักเจ้าของ ลองเบิ่งเขียนใส่กระจกไว้ทีละ รู้จักฉันรู้จักเธอไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ แต่ละมื้อนั้นสิเป็นจังได หาเบิ่งความทุกข์ความยากเจ้าของเบิ่ง พ่อแม่นี่อุกแล้วเพราะอยากเอาขาก่ายหน้าผากแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดลูกจั่งสิเป็นคนได้ เพราะว่าตอนนี้บ่รู้จักว่าเจ้าของเป็นหยัง ลองกลับไปเบิ่ง คิดเบิ่งเพราะว่ากลับมาตั้งตัวเป็นนักเรียนอีกเจ้าของเป็นหยังบัดนี้ ในโรงเรียนนี่เจ้าของเป็นอิหยัง เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ่เป็นส่วนหนึ่งของ นักเรียนบ่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนบ่ คันคิดว่าเจ้าของเป็นแล้วควรสิเฮ็ดจั่งใด เล่นกัน ขี้คร้าน หนังสือบ่อ่านเด้ บาดเขาเจ้าสอบมาผัดอยากได้แต่คะแนนเนี่ย อันนี้ก็ บ่รู้จักเจ้าของเฮ็ดอิหยังไว้มีแต่อยากได้อย่างเดียว ผิด หลักเกณฑ์มัน พากันตั้ง ตัวให้มันรู้จักเจ้าของเบิ่งรู้จักตัวตนเจ้าของ อย่าพากันเล่นกันหัวหลายเบิ่งเรื่อยๆเนี่ยเบิ่งเจ้าของนั่นน่ะเห็นหน้าปุ๊บ ถามว่าเป็นผู้ใดเนี่ยอยู่ในกระจกเนี่ย ยามไปแย่งแวนเบิ่งกับเบิ่งเนี่ยเป็นไผนี่ว่าซั่นถามเจ้าของเบิ่ง มันจั่งสิรู้จัก ดึงเป็นแนวเครื่องเตือนสติเจ้าของระลึกรู้เจ้าของ ให้มันรู้จักเจ้าของ ส่ำนี้มันก็ดีแล้วล่ะ ให้มันรู้จักเจ้าของไว้มันจั่งสิพัฒนาเจ้าของ เอาเข้าห้องบาดนี้